หนึ่งเทคนิคที่ควรรู้นะครับถ้าเราอยากจะเล่นกีตาร์ฟลาเมงโก้หรือว่าเป็น อะคูสติกก็แล้วแต่นะครับก็ใช้ได้กันหมดนะครับเป็นคลาสสิกก็ใช้ได้นะครับเพราะว่าเทคนิคมันเป็นประมาณลักษณะ arpeggio ในคอร์ดซึ่งมันจะอยู่ในลักษณะประมาณนี้ ซึ่งถ้าเราดูเงี้ยเราดูง่ายๆนะครับเห็นไหมเราจับอยู่ในคอร์ด A minor นะครับ ทีนี้เวลาเล่นเนี่ยเสียงมันใช้ตรงนี้ เห็นไหม พอเราเล่นช้าๆมันก็อยู่ประมาณนี้ เห็นไหมง่ายนิดเดียว มันจะยากสำหรับคนแรกเริ่มนะครับแต่ผมชอบใช้คำว่าง่ายนะครับเพราะว่ามันทำให้รู้สึกอยากเล่นดีสำหรับผมนะครับ <laughs> ตัดคำว่ายากแล้ว ให้เหลือคำที่ว่าเราชอบอะไรพวกนี้เราอยากจะทำให้ได้ในสิ่งที่เรารักเราชอบ แล้วทุกอย่างมันก็จะเป็นของมันไปโดยธรรมชาตินะครับเวลาเราใช้เนี่ย เพราะว่าอันนี้ที่เราใช้จริงๆเทคนิคก็คือมันอยู่แค่ตัวนี้ตัวเดียวถ้าเราไม่จับเป็นคอร์ดแบบนั้นเรามาจับแบบนี้ เห็นไหม ถ้าเราจะยกตัวอย่างง่ายๆให้มันเข้าใจ ง่ายขึ้นก็คือ ถ้าอยู่แบบนี้เป็นลักษณะ แบบนี้เป็นคอร์ด แล้วเราก็เล่นลักษณะนี้ เห็นไหม นิ้วก้อยมือซ้ายใช้งานอยู่ โน้ตตัวเดียว มันเป็นลักษณะของ hammer on เห็นไหม ทีนี้ อันนี้เราก็ลากลงไป โอเค ให้ง่ายขึ้นให้เข้าใจ ได้ชัดเจนขึ้นก็คือ สำหรับที่จะมาเล่นลูกสำหรับที่จะมาเล่นแบบนี้ มันจำเป็นที่จะต้องฝึกหัวแม่มือมาก่อนนะครับซึ่งผมก็ทำไว้ หลายคลิปเหมือนกันนะครับสำหรับการฝึกการใช้หัวแม่มือในลูกลักษณะนี้นะครับซึ่งในภาษาฟลาเมงโกก็เรียกว่าอันซับพัวคือใช้หัวแม่มือนะครับ โอเค ทีนี้เราจะ ฝึกยังไงเวลาฝึกเราก็ อย่าลืมนะครับถ้าเราแต่ว่าเราต้องได้ก่อนเราต้องฝึกให้ เทคนิคมือขวาให้ได้ก่อน ซึ่งตรงนี้ถ้าเราไม่แน่ใจยังไงเราก็ฝึกสามารถที่จะฝึกแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าเทคนิคอันนี้เคล็ดลับมันอยู่ที่ตรงนี้ เห็นไหมพอเราลงสายบนสายที่6ปุ๊บ แล้วมือหัวแม่มือมันก็มาคาอยู่ที่สายที่5อันดับถัดไป นะอย่างนี้ แล้วทีเนี้ยจากสายที่5เนี่ยมันก็จะใช้ประมาณลากให้โดนประมาณ3สาย 3-4 สายหรือว่า3สายเราก็ลากไปเฉียงเฉียงแบบนี้ เห็นไหม อีกทีหนึ่งลักษณะนี้อันที่1นี่อันที่1หัวแม่โป้งคาไว้ แล้วก็ลากเฉียงเฉียงไปให้โดนประมาณ3เส้น จาก5 4 3เห็นไหม ทีนี้ก็สะกิดหัวแม่มือขึ้นกลับมาให้โดนจากสายที่3ขึ้นมา ซึ่งมันจะโดนของมันเองโดยธรรมชาติเวลาเราฝึกไปสักระยะหนึ่งนะครับอีกทีหนึ่งลักษณะประมาณนี้ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ ลากลงไปแบบนั้นเลยแล้วก็ตวัดขึ้นแบบนี้ อีกทีหนึ่ง โอเค ลงสายถัดไปก็เหมือนกันใช้สูตรเดิมถ้าเราเริ่มจากสายนี้ มือก็จะต้องหัวแม่มือก็ต้องไปพักอยู่ที่สายถัดไปตรงนี้แล้วก็ ลากลงไปแบบนั้นแล้วก็สะกิดขึ้นมา สายต่อไปสายที่4นี่หัวแม่มือก็พักอยู่ที่สายที่3แล้วก็ลากแบบนี้แล้วก็สะกิดขึ้นมา แล้วหัวแม่มือก็ไปที่สายที่3เราจะสลับ สายหนึ่งกี่ครั้งก็ได้นะครับแต่แนะนำให้เป็น4ครั้งก็ได้เพื่อความง่ายในการฝึกนะครับตบความจำเราด้วยมันจะได้ไม่ฝึกมั่วนะครับ อย่างเช่นประมาณว่าเราฝึก สายละ4ครั้งใช่ไหมก็1 2 3 4ทีนี้สายถัดไปสายที่5 1 2 3 4สายที่4 1 2 3 4สายที่3 1 2 3 4สายที่2 1 2 3 4แล้วเราก็ฝึกวนกลับมาขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงก็ได้นะครับจนเราโอเคจนเราชำนาญนะครับทีนี้การวางกีตาร์ก็สำคัญนะครับ เมื่อ ไม่นานมานี้เองนะครับผมได้ดูใน feedback comment นะครับในเรื่องของการเล่นลูก tremolo แต่ว่าเขาเล่น กีตาร์โปร่งซึ่งกีตาร์โปร่งมันเป็นสายเหล็กจริงๆมันก็ได้นะครับมันก็ได้อยู่แต่ว่าเราก็ต้องฝึกระวังระวังหน่อยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ใช้กับสายเหล็กโดยตรงนะที่จริงแล้วมันจะใช้กับกีตาร์สายเอ็นนะครับกีตาร์สายคลาสสิกหรือว่าพูดง่ายก็คือสายกีตาร์ที่ใช้สายเอ็นเล่นนะครับเราจะเล่นเทคนิคการใช้ ลูก tremolo แบบนั้นได้ดีกว่านะครับทีนี้วิธีการวางกีตาร์นะเราจะวางลักษณะนี้เวลาเล่นฟลาเมงโก้นะครับ ถ้าเรานั่งขัดสมาธิแบบนี้ กีตาร์มันก็จะอยู่ลักษณะประมาณนี้ เห็นไหมจะอยู่พอดีเวลาเราเล่น เวลาจับมือเราก็เวลาจับคอร์ดเห็นไหมมือซ้าย มันต้องอยู่ประมาณนี้ ทีนี้จับคอร์ดต่อไปก็เหมือนกันเราก็มือเรายังอยู่เหมือนเดิมเรื่องหัวมือด้านนี้นะ เวลาจับต่อไปเราก็ถ้าเป็น D minor สมมุติเราก็จับแค่เปล่าๆอย่างนี้ ครับ แต่ทีนี้เราดูมือเรา หัวแม่มือนี้จะมีปัญหามากสำหรับ เราตอนนี้เราเริ่มเล่นใหม่ๆเพราะว่าเรา ไม่รู้ว่ามันจะวางยังไงให้มันถูกต้องนะครับซึ่งผมก็มีปัญหาเหมือนกันสมัยก่อน เพราะเราไม่ได้ฝึกจากในโรงเรียนอะไรมากมายนะครับก็แค่เรียนรู้ด้วยตัวเองทีนี้เวลาวางมือซ้ายมันก็ไม่ถูกตำแหน่งไม่ถูกต้องมันก็ให้เราทำให้เราปวดนิ้ว บาดเจ็บโดยที่เราไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นลักษณะการวางกีตาร์จะอยู่ประมาณนั้นนะครับทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือลักษณะนี้เห็นไหม อันนี้สำหรับกีตาร์ สายเอ็นนะครับคลาสสิกหรือว่าฟลาเมงโก้เขาจะวาง อันเนี้ย นี่คืออีกลักษณะหนึ่งการวางกีตาร์ เวลาวางแบบนี้เราก็จะนั่ง ถ้ามันมีบางคนเขาก็จะใช้ ที่พักเท้าหรือบางคนก็จะมีตรงนี้มาวางมาจับกีตาร์ไว้ลักษณะประมาณนี้นะครับแต่ว่า ถ้าไม่ใช้อะไรเลยก็คือลักษณะนี้เห็นไหม แค่นี้ แล้วเวลาเราเล่นเราก็ง่ายนะครับ โซโล่อะไรมันก็ง่ายหมด โอเค อย่าลืมนะโอเคทีนี้อีกอันก็คืออย่างที่บอกไปนี้ลักษณะแบบนี้ สบายๆชิวๆเท่ๆ <laughs> ขัดสมาธิ โอเคทีนี้วกกลับมาในเรื่องของที่เราจะพูดกันในวันนี้อีกทีหนึ่งก็คือ arpeggio อันนี้ หลังจากที่เราฝึกมือขวาได้เราก็โอเคเล่นลักษณะนี้ได้ อันนี้ใน A minor ใช่ไหม A minor ก็อยู่ลักษณะนี้ ทีนี้หัวแม่มือพักอยู่ที่สายที่4เห็นไหมแล้วก็ลากลงไปแบบนี้ลากไปเฉียงเฉียง แล้วก็ สะกิดขึ้นมา จากประมาณสายที่3หรือว่าสายที่2ก็ได้ขึ้นมาให้โดน ประมาณ2 3 4 5 6ก็ได้หรือว่า3 4 5 6ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่เล่นไปนานๆมันก็จะเป็นธรรมชาติเองนะครับอีกทีหนึ่ง เห็นนะ เอาตัวนี้ก่อน แล้วก็ลาก หัวแม่โป้ง ทีนี้พอเร็วขึ้นก็ ทีนี้ถ้าเป็น E minor E minor ก็เราจะจับแบบนี้ก็ได้ หรือจะจับแบบนี้ก็ได้ ในการเล่นลักษณะนี้นะครับมันจะมีอีกอันหนึ่งก็คือเราจะเล่นแบบเคาะไปแบบนี้ก็ได้ ด้วยนิ้วนางนะครับซึ่งเวลาเคาะก็ให้โดน ปลายนิ้วที่เป็นมนๆงี้ที่มัน slope ลงไปแบบนี้โอเค เราจะไม่งอ ปลายนิ้วนะครับ ถ้างอแบบนี้เล็บมันจะจิกกีตาร์เพราะนั้นเราต้อง ให้อยู่ลักษณะนี้ ให้มันโดนที่ slope ปลายนิ้ว โอเค กลับมาที่นี่ ลักษณะนี้เราจะใช้นิ้วนี้ก็ได้ หรือจะใช้นิ้วก้อยก็ได้ แล้วแต่ โอเคช้าๆ ถ้าเราจะเคาะ พอเร็วขึ้นก็ โอเคทีนี้ถ้าเป็น D minor ถ้าเป็น D minor เราต้องจับแบบประมาณนี้ เพื่อที่จะใช้นิ้วก้อยมาเล่นตัวนี้ โอเคทีนี้ก็ใช้สูตรเดียวกัน ถ้าเราจะเคาะแบบนี้ ถ้าไม่เคาะก็ โอเคทีนี้ก่อนอะไรอีกถ้าเป็น E ถ้า E ก็ตรงนี้ ลักษณะประมาณนี้ เห็นไหมนิ้วมันจะมาตรงนี้ได้มันไม่ใช่ว่าจะฉีกนิ้วออกมาง่ายๆดื้อๆนะฮะมันมีเทคนิคอยู่ตรงนี้เห็นไหมเวลาเราจับกีตาร์เหมือนที่บอกไปเมื่อตอนต้นลักษณะประมาณนี้ ถ้าเราจับอยู่ลักษณะนี้เห็นไหม ทีนี้พอเราจะเล่นเนี่ยเราจะฉีกนิ้วมันเนี่ย เราก็ถ้าเราจับลักษณะนี้ มันก็ได้อยู่นะแต่ว่า เวลาผมเล่นเนี่ยของลักษณะที่ผมเล่นเวลาถ้าเราจับปกติแบบนี้ถ้าไม่เล่นลักษณะนั้น แต่เวลาจะเล่นจากปกตินะหลังมือซ้าย ปกติอยู่แบบนี้ทีนี้ พอจะฉีกนิ้วก้อย หัวแม่มือก็จะเลื่อนลงมานิดนึงลักษณะประมาณนี้เพื่อที่จะให้ นิ้วก้อยเราเล่นสบายสบายขึ้น หรือเราแค่จับประมาณ E7 ก็ได้เห็นไหมเราไม่ต้องใช้นิ้วนี้ เราไม่ต้องใช้นี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้จะง่ายกว่าก็ เล่นง่ายหน่อย โอเคทีนี้ถ้าเป็น A ทางนี้ A เราจะใช้แบบ เห็นไหมดูลักษณะมือซ้าย จะใช้นิ้วนี้ก็ได้นิ้วนางก็ได้หรือว่านิ้วก้อยก็ได้แล้วแต่นะครับถ้าใช้นิ้วก้อยก็ แต่ผมจะใช้ นิ้วนางง่ายกว่า โอเค ทีนี้ถ้าเป็น D D ก็อยู่ตรงนี้ D ก็เราจะ จับแบบนี้ เราจับแบบนี้ก็ได้ ก็ได้อยู่นะครับลักษณะนี้ พอดีเล็บมือซ้ายผมยาวนิดหน่อย พอจับคอร์ดแล้วก็ ค่อนข้างบอด แต่ถ้าเราจะเล่นลักษณะนี้ก็ได้ลักษณะทาบแบบนี้ แล้วเราก็ ใช้นิ้วก้อยก็ได้หรือนิ้วนี้ก็ได้ ถ้านิ้วก้อย พอเร็วก็ เจอกันบทเรียนต่อไปครับผมสวัสดีครับ